สุภัททะ จะขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ให้ได้ นี่เรามรกษัตริย์แต่ละสกุลก็เพิ่งจะเข้าเฝ้าไปเสร็จเรียบร้อยทุกพระองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงประชวรหนัก หากเราปล่อยให้พบอีกจะทำให้พระพุทธองค์ลำบากพระวรกายยิ่งนัก สุภัททะ เราให้ท่านเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ไม่ได้หรอก เวลานี้พระพุทธองค์ประชวรหนัก ควรได้พักผ่อนบ้าง
อานนท์ ให้สุภัททะเข้ามาเถิด
ในขณะนี้มีสำนักลัทธิที่มีชื่อเสียง มีผู้เคารพนับถือมากมายอยู่ถึงหกแห่ง ในบรรดาครูทั้งหกนี้ มีท่านไหนเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสบ้าง
สุภัททะ ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์แปดประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใส มีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง
พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้น เป็นธรรมอันประเสริฐ ข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านาน ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด
อานนท์ เธอจงรับเป็นธุระ จัดการบวชให้สุภัททะด้วยเถิด สุภัททะ เธอจงพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สุภัททะ เธอจงดำรงเพศบรรพชิต โดยการถืออาหารบิณฑบาต อาศัยผ้าบังสกุลจีวร อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะ รักษาสังขารด้วยยาน้ำมูตร ให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด
เมื่อพระสุภัททะ รับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้ว ได้หลีกออกไปบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียรเพียงผู้เดียว และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเอง นับเป็นพระสาวกองค์สุดท้าย ที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของพระพุทธเจ้า